รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
คิวบามอบสิ่งดีสุดให้นักท่องเที่ยว แต่ชาวท้องถิ่นมีแต่กฎข้อบังคับ พวกเขาอยู่อย่างหวาดระแวง คุณอาจต้องจ่ายค่าปรับหรือติดคุกได้ และถ้าคุณมีแค่ 20 ดอลลาร์ต่อเดือน คุณคงต้องเสี่ยงเพื่อการอยู่รอด เราจะพาคุณไปชมสิ่งพิเศษที่สุดในวันนี้กันครับ เราเดินไปตามเส้นทางลัดสู่ชายฝั่งทะเลแคริบเบียนนะครับ ที่นั่นมีกฎหมายที่แบ่งคนท้องถิ่นและนักท่องเที่ยวด้วยกฎที่เคร่งครัดครับ ไม่ยุติธรรม คุณสามารถพบเห็นได้ที่นี่ทุกที่ที่คิวบาแห่งนี้ครับ คุณผู้ชมครับ ตามผมมาได้เลยครับ มาดูว่าจะเป็นยังไงกัน นักท่องเที่ยวสั่งเนื้อได้ในร้านอาหารครับ แม้เนื้อเป็นสิ่งต้องห้าม การฆ่าวัวก็ทำให้คุณติดคุกได้ครับ ไม่ต่างจากการฆ่าคน ถ้าคุณมีวัวคุณควรจะกินมันแต่นมนะครับ และถ้าวัวตายคุณต้องเรียกหน่วยงานพิเศษมาเอาศพวัวไป ไม่อย่างนั้นคุณอาจจะถูกกล่าวหาว่าคุณฆ่าวัว แล้วก็กินเนื้อวัวได้ครับ คุณถูกจับได้เลยนะครับ นี่เป็นตัวอย่างหนึ่งครับ อาหารทะเลที่ราคาแพงที่สุดนั่นคือกุ้งมังกรนะครับ คุณผู้ชมครับ อยู่ในทะเลแคริบเบียน มีแค่หน่วยงานรัฐที่มีใบอนุญาตจับกุ้งมังกรได้ครับ แต่ว่าชาวคิวบาหลายคนฝ่าฝืนข้อห้ามนี้ เขาทำแบบนั้นเพื่อจะหาเงินมาเลี้ยงครอบครัวของเขา และก็แอบไปจับกุ้งใต้น้ำอย่างลับๆ ไม่ให้ใครรู้นะครับ เขาทำเพื่อความอยู่รอดครับ วันนี้เราจะทำงานกับทีมนักจับกุ้งมังกรผิดกฎหมายครับ ในเกาะแห่งอิสรภาพนี้ นั่นคือเออร์เนสกับเกาบิสครับ นักจับกุ้งผิดกฎหมายเขารอพวกเราอยู่ครับ พวกเขาจับปลาใต้น้ำเกือบทุกเช้า เออร์เนสและเกาบิสเขาจับกุ้งอย่างผิดกฎหมายครับ ผมเห็นคุณเลือกชายหาดที่ห่างไกลที่สุดเพื่อจะจับปลาอย่างนั้นเหรอ
ไม่ควรมีสายตาสอดรู้สอดเห็นมันสำคัญต่อธุรกิจของเรา
ผมขอดูหน่อยครับ
นี่คือตีนกบครับ
มันเก่าแล้วก็ถูกซ่อมแซมหลายครั้งเลย เข็มขัดมีที่ถ่วงน้ำหนัก หน้ากากยาง แล้วก็ท่อช่วยหายใจ ราคาถูกจากประเทศจีนเท่านั้นเลยเนี่ย คุณซื้อมาได้ถูกมากเลยนะ ปืนยิงปลาอัดลมใช้จับกุ้งมังกร ฉมวกแทงเปลือกหนาของกุ้งได้ง่าย จับ lobster ครั้งหนึ่งได้เงินมากสุดเท่าไหร่เหรอครับ
40 หรือ 50 นะครับ
40 หรือ 50เหรอถือว่าเยอะมากเลยนะ แล้วขายให้ร้านอาหารได้เท่าไหร่ครับ
คือตามกฎแล้วเนี่ยเราจะได้50 คักต่อการจับครั้งหนึ่ง
ก็เท่ากับ1 คักต่อ1ตัวอย่างนั้นใช่หรือเปล่าเนี่ยฮะ
ใช่แล้วครับ
แล้วพวกเขาก็ขายต่อให้กับนักท่องเที่ยวในราคา 9 ถึง 10 คักเป็นอย่างต่ำ กำไรมากเลยนะ
จริงครับพวกเขาเคี่ยวมากเลย
คุณจะให้ผมมีส่วนในการทำผิดกฎหมายกับคุณได้บ้างไหมครับในวันนี้
ดีครับคุณจะช่วยเรา
ดีครับ เราจะแหกกฎหมายในคิวบากันอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับ นี่คืองานในฝันของจริงการจับกุ้งในทะเลแคริบเบียน น้ำใสกระจ่างและความงามใต้น้ำน่าทึ่งมากครับ เราดำลงไป 5-6 เมตร ดูทุกซอกทุกมุมในหินและถ้ำใต้น้ำว่าเป็นยังไง เมื่อเห็นกุ้งเขาจะยิงและแทงเหยื่อด้วยฉมวก เขาจะแทงแล้วดึงเข้ามาหา เขาจับทุกตัวแม้แต่ตัวเล็กและตัวเมียที่ท้องครับ นี่รางวัลแรกของผมครับเป็นกุ้งตัวเล็ก ตอนนี้คุณจะเห็นได้ว่ากุ้งมังกรหรือว่ากุ้งหัวโขนต่างจาก lobster ยังไงนะครับ มันไม่มีกล้าม ทำให้มันไม่สามารถจะปกป้องตัวเองได้ครับ กุ้ง lobster เป็นอาหารทะเลที่แพงที่สุดในโลก พวกกุ้งที่นี่ทั้งหมดอยู่ในทะเลถูกเรียกว่า lobster ครับ รวมทั้งกุ้งมังกรและกุ้งแลงกรุสที ทุกตัวที่ตัวใหญ่กว่ากุ้งกุลาดำถือว่าเป็นกุ้ง lobster ทั้งสิ้นครับ บางครั้งคนจับกุ้งต้องว่ายทั้งวันเพื่อจับกุ้งได้สัก12ตัวครับ รายได้จากการจับกุ้ง lobster อยู่ที่ 2,000 ล้านดอลลาร์ต่อปีหรือมากกว่านั้น ยังไม่นับรายได้จากตลาดมืดและจากนักจับกุ้งที่ผิดกฎหมายครับ เราดำต่ออีก1 ชั่วโมงกว่าครับเพื่อให้ได้กุ้งเต็มตาชั่ง แล้วก็ได้เวลาหยุด ดวงอาทิตย์ขึ้นสูงและคนจะเต็มชายหาดในไม่ช้านี้ ดังนั้นได้เวลาไปแล้วครับถ้าไม่อยากเป็นที่สนใจของผู้คน โจรสลัดแล้วก็นักจับกุ้งแห่งทะเลแคริบเบียนวันนี้ จบแล้วครับ ได้มาทั้งหมด14ตัว ถือว่าใช้ได้หรือเปล่าฮะ
ไม่เลวครับเราจะได้เงินประมาณ15คัก
15ครับก็ประมาณ15 ดอลลาร์ต่อชั่วโมงครึ่งนะครับ เกือบเท่าเงินเดือนของคนทั้งเดือนที่นี่เลย
ใช่เป็นเงินมากทีเดียว
คุณพอใจไหมแบบนี้
พอใจครับ
ทะเลแคริบเบียนคือหนึ่งในที่ที่สวยที่สุดในโลกครับ ดูน้ำที่ใสแล้วก็สะอาดที่นี่สิครับ แล้วก็โชคดีที่ตำรวจ ไม่รอพวกเราอยู่ที่ชายฝั่งนะครับไม่งั้นถูกจับแน่นอนเลย รีบไปดีกว่าครับ อย่าให้ใครเห็นต้องรีบไปครับ เป็นตัวที่ใหญ่สุดเลยนะครับเนี่ย
ตัวนี้คือกุ้งแลงคุสทีนและมีตัวที่ขนาดใหญ่ที่สุดด้วยนะครับ
มนุษยชาติดีเหมือนกันหมดหรือเปล่าฮะ
กุ้งแลงคุสทีนดีกว่ามันท้องอยู่ด้วยเนี่ยเห็นไหม
โชคร้ายครับเราจับตัวเมียที่ท้องมาหลายตัวเลย สำหรับพวกเขาแล้วนี่คือการอยู่รอดครับ ตอนที่คุณขึ้นฝั่ง คุณรู้สึกโกรธที่รัฐบาลให้นักท่องเที่ยวเท่านั้นที่สามารถกินของทะเลพวกนี้ ในร้านอาหารได้ แต่ว่าชาวคิวบาเนี่ยไม่สามารถกินมันได้เนี่ย คุณโกรธรัฐบาลหรือเปล่าที่
ครับ
เขาทำแบบนี้
แน่นอนครับน่าตลกมากคุณแบ่งชนชั้นคนไม่ได้ทุกคนควรได้กินเจ้านี่นะ
คุณมีลูกไหม
มีครับ
แล้วเคยแอบทำของพวกนี้ให้กับลูกคุณได้กินบ้างหรือเปล่าครับเนี่ย
แน่นอนครับเด็กๆชอบมากด้วย
คงดีนะถ้าหากมีพ่อเป็นนักจับกุ้ง
มันเสี่ยงมากเลยนะครับ
เขาจับคุณเข้าคุกจริงเหรอเนี่ย
ใช่ครับจะทำให้แน่ใจว่าคุณจะไม่มีเงินมาจ่ายทัน
ทุกวันนี้คิวบากำลังฟื้นฟูมิตรภาพกับอเมริกาอยู่นะครับ คุณคาดหวังอะไรครับ หวังว่าจะได้จับกุ้งอย่างถูกกฎหมายหรือเปล่า คิดว่านักท่องเที่ยวแล้วก็ชาวคิวบา จะได้มีสิทธิเท่าเทียมกันบ้างหรือเปล่าครับในการใช้ชีวิตทุกวันนี้
ครับผมอยากให้ชีวิตเราง่ายขึ้นนะครับ
ตอนนี้พวกเขาต้องรีบไปร้านอาหารครับกุ้ง lobster ต้องถูกขายโดยเร็ว เขาต้องเอากุ้งสดใหม่ไปขายให้กับนักท่องเที่ยว หน้าตาและกลิ่นของกุ้งบ่งบอกได้ดีว่ามันคืออาหารทะเลชั้นเลิศ เรามาถึงร้านแล้วครับ และเจ้าของร้าน ก็เต็มใจซื้อกุ้ง lobster ที่จับจากผิดกฎหมายจากพวกเขาในราคาที่ถูกกว่าซื้อจากรัฐครับ เราเห็นการต่อรอง เมื่อลูกค้าไม่อยู่ที่ร้าน นักจับกุ้งเอากุ้งวางไว้บนเคาน์เตอร์บาร์ ไม่มีใครซื้อของโดยที่ไม่ตรวจสอบก่อนครับ หลังจากดูคุณภาพแล้ว นักจับกุ้งก็ได้ค่าตอบแทน 15 ดอลลาร์ และกุ้งก็ถูกส่งต่อให้กับพ่อครัว นี่เสี่ยงมากครับ ทั้งกับคนจับกุ้งและเจ้าของร้านอาหารแต่มันคุ้มค่า เจ้าของร้านซื้อกุ้งที่ถูกกว่าซื้อจากรัฐถึง3 เท่า และนักจับกุ้งก็ได้ค่าแรงเกือบทั้งเดือนจากเช้าเพียงวันเดียว ภารกิจในวันนี้จบลงแล้วครับพรุ่งนี้นักจับกุ้ง lobster เหล่านี้จะเสี่ยงชะตากรรมอีกครั้งกัน กุ้งมังกรแล้วก็ lobster ที่ถูกจับโดยนักจับกุ้งผิดกฎหมายและบริษัทของภาครัฐ จะจบลงที่ร้านอาหารเดียวกันครับ และหลังจากนั้นทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับพ่อครัว กุ้ง lobster ไม่ใช่อาหารเลิศรสเพียงอย่างเดียว แต่ยังกระตุ้นสมรรถภาพทางเพศอีกด้วยครับ นักท่องเที่ยวมาที่คิวบาเพื่อค้นหาความรัก แต่รับคำแนะนำให้กิน มันถูกปรุงและเสิร์ฟ ทุกร้านอาหารที่นักท่องเที่ยวสามารถทานได้ อย่างเช่น ร้านริมชายฝั่งที่ห่างจากฮาวาน่าไม่กี่กิโลเมตรนี้ครับ สวัสดีครับ คุณมีกุ้ง lobster ไหมครับ
มีครับ
นี่ครับ กุ้งมังกรย่าง 18.95 เกือบ 19 ดอลลาร์เลย ขอผมดูวิธีการทำหน่อยครับ
ได้ครับ
พ่อครัว จะตัดส่วนหางของกุ้ง มันคือเมนูยอดนิยมครับ มีแค่หางเท่านั้นที่ถูกส่งมาที่ร้านอาหาร เพราะว่าเนื้อส่วนหางนี่รสชาติดีมากครับ แล้วก็เต็มไปด้วยสารอาหารทั้งนั้นเลย คนกินชอบมันมากเลยครับ ในส่วนหางเนี่ย มันอร่อยไหมฮะ
มันอร่อยมากนะครับ
ผมขอดูขั้นตอนทั้งหมดหน่อยครับ การทำกุ้ง lobster ต้องใช้ความแข็งแรงทางร่างกาย ดังนั้นต้องใช้ผู้ชายทำครับ สิ่งแรกคือมีดที่ดีครับ ต้องแข็งแล้วก็คม ผ่าหลังกุ้ง lobster ออกไปสองส่วน เปิดเปลือกแข็งออก แล้วก็ ดึงเนื้อมันออกมานะครับ แบบนี้ครับ Lobster อาหารของคนรวยเท่านั้น สลัดทุกประเภท ซุปร้อนและเย็น มูสและซูเฟ่ก็ทำมาจากกุ้งพวกนี้ครับ แม้แต่คนดังในฮอลลีวูดก็ได้กินเบอร์เกอร์กุ้ง lobster ที่งานเลี้ยงหลังออสการ์ กุ้ง lobster เป็นเพชรแท้ของเมนูอาหาร และแน่นอนครับพวกเขาเสิร์ฟมันอย่างดี อย่างร้านอาหารที่นิวยอร์ก จะให้ลูกค้ากินออมเล็ตกับกุ้ง lobster และไข่ปลาคาเวียร์สีดำในราคา 1,000 ดอลลาร์สหรัฐครับ ในดูไบร้านอาหารชื่อดังอัลมาฮาลา คุณสามารถกินกุ้ง lobster กับคาเวียร์สีขาวและผักได้ในราคา 1,060 ดอลลาร์ ในอิตาลีกุ้ง lobster ถูกใส่ในพิซซ่าซึ่งราคา 8,500 ยูโร แล้วก็จะมีกุ้งมังกรแดงและกุ้งกุลาดำครับ รวมทั้งไข่ปลาคาเวียร์ ในประเทศเรามีชื่อเรียก2ชื่อครับ คือกุ้งโอมา แล้วก็ lobster ครับ ความหมายเดียวกันแต่ว่าต่างที่มาครับ ตอนนี้พ่อครัวจะห่อเนื้อกุ้ง lobster ด้วยที่ห่ออาหารและตบมันเล็กน้อย เพื่อให้เนื้อนุ่มแล้วก็ละลายอยู่ในปากครับ เราจะโรยพริกไทยดำแล้วก็เกลือนะครับโรยใส่เนื้อ วางไว้ก่อนครับ และจากนั้นก็ นำไปย่างครับ ต้องใช้เวลานานแค่ไหนครับในการทำแบบนี้ครับ
10 นาทีไปอย่างมากนะครับ
หัวหอมน้ำมันพืชครับ จะถูกราดบนกุ้ง lobster เมื่อสีของ lobster เปลี่ยนเป็นสีแดงหมายความว่ามันพร้อมแล้วนะครับ ราคาอาหารจานนี้เท่ากับเงินเดือนทั้งเดือนของชาวคิวบาเลยครับ มันแพงมากเลย
อาหารจานนี้ไม่ใช่ของเราหรอกครับ ทางการอนุญาตว่ามีแค่นักท่องเที่ยวเท่านั้นที่กินได้ครับ
ชาวคิวบาทุกคนเคยกิน lobster มาก่อนนะครับ เพราะว่าเราได้เห็นแล้วว่าใครก็สามารถจับราชาแห่งกุ้งตัวนี้ได้ครับ เพียงแค่ใช้ความกล้า แล้วก็อย่าให้ถูกจับได้แค่นั้นเองครับ เราก็ได้กิน lobster อาหารชั้นดีนี้แล้ว เอาละครับขั้นตอนต่อไป เริ่มเลยครับ ตอนนี้พ่อครัวจะเอาที่เสร็จแล้วใส่จานครับ ก่อนเสิร์ฟให้ลูกค้า เขาจะเทซอสน้ำมันและหัวหอมอีกครั้ง คุณอาจเห็นว่าพวกเขาโยนเปลือกทิ้งนะครับ แต่ว่าหลายร้านต้มจนเปลือกแดง แล้วค่อยเอาเนื้อไปใส่ด้านใน เพื่อลูกค้าจะได้แน่ใจว่ากำลังกินกุ้ง lobster อยู่ครับ เปลือกนี่ใช้ในการหลอกนักท่องเที่ยวมากมายครับ lobster แพงมากครับ พวกโคสายจึงใช้วิธีง่ายๆในการหลอกลูกค้า เขาจะเอาเปลือกไปต้มก่อน แล้วก็ใส่เนื้อปลาบดรสชาติเหมือนกับกุ้ง lobster แล้วก็ปรุงด้วยเครื่องปรุงมากมายครับ ใส่เกลือ ใส่พริกไทย คนที่ไม่เคยกินจะไม่รู้ว่ามันไม่ใช่ lobster ครับ เขาก็กินมันอย่างอร่อย แล้วก็ต้องจ่ายราคาแพงด้วยครับ ไม่น่าหลอกกันเลยนะทำอย่างนั้นได้ไงกันเนี่ย ผมไม่เข้าใจเลย รับไม่ได้ครับ
ใช่ครับมันเกิดขึ้นจริงครับ แต่ไม่ใช่ในร้านเราครับ กุ้ง lobster พร้อมแล้วเลือกโต๊ะได้เลยครับ
นี่คือการเสิร์ฟแบบคิวบาครับ นอกจากกุ้ง lobster ก็มีเนื้อปลาชิ้นเล็กๆ มีข้าว มีมะนาว มีสะระแหน่ครับ ปกติกล้วยทอดก็ทำด้วยกล้วยที่ยังไม่สุกนะครับ โดยหั่นบางๆ แล้วก็นำไปทอดก็สามารถกินได้แล้วครับ รสชาติไม่เหมือนกับมันฝรั่งเลยครับ กินแล้วก็รู้เลยว่ามันคือกล้วย ที่นี่เคยมีโจรสลัดอยู่ในทะเลแคริบเบียนครับ เรือหลายลำกับสมบัติจมอยู่ที่นี่ แต่ว่าทุกวันนี้สมบัติของทะเลแคริบเบียนก็คือกุ้ง lobster นี้ครับ หน่วยงานรัฐที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการจับกุ้ง lobster แล้วก็ส่งมันไปตามร้านอาหารทำเงินได้มากถึง 70 ล้านดอลลาร์ต่อปีครับ มากจริงๆเลยนะครับเนี่ย กินกันเลยครับคุณผู้ชมครับ น่าเสียดายครับที่ไม่สามารถถ่ายทอดรสชาติผ่านจอทีวีได้ lobster นี่อร่อยมากเลยครับ รสชาติไม่เหมือนกับกุ้งกุลาดำหรือปลาครับ อร่อยมากจริงนะ มีซอสน้ำมันครีมแล้วก็หัวหอมมากเลยทำให้อาหารจานนี้พิเศษมากเลยครับ คุณต้องจ่ายให้อาหารจานนี้ 50-100 ดอลลาร์ครับที่รีสอร์ทริมทะเลทั่วโลก ที่คิวบาราคาเริ่มตั้งแต่ 8-20 ดอลลาร์ครับ ดังนั้น lobster ที่นี่จึงขายดิบขายดีเป็นอย่างมากเลยครับเพราะมันถูกแล้วก็อร่อยครับสดด้วย คุณไม่ควรลืมว่าชาวคิวบาทั่วไปไม่สามารถกินอาหารจานนี้ได้ครับเพราะกฎหมายห้ามไว้ และราคาก็เท่ากับเงินเดือนทั้งเดือนของชาวคิวบาด้วยนะครับเนี่ย ผมไม่ได้จ่ายเงินซื้ออาหารจานนี้ครับ แต่ว่าเจ้าของร้าน ให้ผมได้กินฟรีครับ รสชาติดีมากครับ แต่ว่าอย่างที่พูดกันครับ อาหารติดอยู่ที่ลำคอครับ โดยเฉพาะเมื่อคิดถึงปัญหาที่ชาวบ้านทั่วไป กำลังเผชิญอยู่ในตอนนี้ครับทำให้ผมกินได้ลำบากครับ นี่เป็นที่ที่มีชื่อเสียงใกล้ฮาวาน่าครับที่นี่คือทาลาล่าครับ ค่ายทหารเชอร์โนบิลเคยตั้งศูนย์สุขภาพอยู่ที่นี่ตั้งแต่ช่วงต้นปี 1990 ถึง 2011 แน่นอนว่าไม่คิดเงินครับ คิวบาจ่ายทุกอย่างเพื่อขอบคุณยูเครนที่ช่วยเหลือในยุคโซเวียตครับ แต่ว่าน่าเศร้ามากที่โครงการนี้ได้จบลงแล้วนะครับน่าเสียดายจริงๆเลย คิวบาได้ช่วยเด็กชาวยูเครนที่ทรมานจากหายนะเชอร์โนบิล 20 ปีก่อนคนมากกว่า 2,000 คนได้รับการรักษาที่นี่ ใช้เงินมากกว่า 400 ล้านดอลลาร์ แต่เมื่อ 4 ปีก่อนโครงการนี้ก็สิ้นสุดลง เพื่อนร่วมชาติเราเคยอยู่ในบ้านที่น่ารักพวกนี้ครับ ตอนนี้มันเปิดให้เช่าครับ เด็กๆได้รับการรักษาโรคมะเร็งที่นี่ครับตับอักเสบผมร่วงและอื่นๆทุกวันนี้คุณสามารถฟื้นฟูสุขภาพที่นี่ด้วยเงินโดยเช่าหมู่บ้านหรูหราบนเกาะแห่งนี้ครับ และชายหาดที่นี่ครับเป็นจุดที่ดีที่สุดในฮาวาน่าครับเราไปดูกันดีกว่าครับ ต้นมะพร้าวหาดทรายสีขาว น้ำทะเลสีฟ้าใส คุณจะรู้สึกได้ว่าคิวบานี่เป็นสวรรค์ดีๆนี่เองครับคุณผู้ชมครับ สวยงามมากเลย ผมเห็นชาวยูเครนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เราเห็นเสื้อยืดคุณ
ครับ
คุณมาจากไหนครับ
ครับมาจากยูเครนครับ
เมืองไหนครับ
เคียฟครับ
ชื่ออะไรครับ
เลโอนิดครับ
แล้วหนูจะชื่ออะไร
มาเรียลิกาลีนาค่ะ
มาเลมิกาลีน่าครับ คุณมาที่นี่ทำไม
พักผ่อนนะครับ
คุณชอบไหม
ชอบมากเลยครับ
ค่ายเชอร์โนบิลเคยมาตั้งอยู่ที่นี่นะครับเนี่ย
ครับเพราะอย่างนั้นเราเลยมาที่นี่เพื่อดูด้วยตาตัวเองนะครับ
มานานแค่ไหนแล้วครับ
ประมาณ2 เดือนแล้วครับ
อะไรน่าสนใจที่สุดครับคุณน่าจะพาเราไปทัวร์คุณต้องรู้เยอะแน่ๆเลย
ผมเคยไปอาคารใกล้ๆมีความทรงจำมากมายและเครื่องย้ำเตือนมากมายถึงเพื่อนร่วมชาติ เราที่เคยอยู่ที่นี่มีข้อความเขียนไว้ไปที่นั่นได้ครับ
คุณอยู่คิวบามา2 เดือนแล้ว คงมีความเห็นเกี่ยวกับประเทศนี้และคนในประเทศนี้ คุณคิดว่าคนคิวบาเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
พวกเขาเป็นมิตรมากเลยครับ พวกเขายิ้มอยู่ตลอด ขอบคุณตลอดเลย
อะไรทำให้คุณตกใจมากที่สุดครับ
คือความยากจนในคิวบาเป็นสิ่งที่ทำให้ผมตกใจมากที่สุดนะครับ
มายาคอฟสกี้เคยเขียนเมื่อนานมาแล้วว่ามีการแบ่งแยกชัดเจนในคิวบา คนขาวมีดอลลาร์แต่ว่าคนดำไม่มี
ในโซเวียตอย่างน้อยก็มีอิสรภาพ แต่ที่นี่ทุกอย่างเป็นสิ่งต้องห้าม พวกเขาไม่ได้รับอนุญาตให้ทำอะไรเลยเกาะแห่งอิสรภาพสำหรับนักท่องเที่ยวอย่างพวกเราเท่านั้น
มันเป็นเกาะที่ไร้อิสรภาพนะครับ
ใช่แล้วครับ
เมื่อก่อนเคยมีโรงเรียนในค่ายนี้ครับที่เด็กจะได้เรียนทันเพื่อนในระหว่างพักฟื้น กิจกรรมบันเทิงสำหรับเด็กถูกจัดอย่างดีที่นี่ครับ
นี่คืออาคารที่ผมบอกคุณนะครับ
นี่คืออะไรครับเนี่ย
คิดว่าคงเป็นโรงหนังครับ แต่ก็ดูเหมือนเป็นที่ประชุมมากกว่านะครับ
บอกได้เลยว่าที่นี่เคยสวยงามมาก่อนนะ นี่คืออะไรครับ ค่ายพักฟื้นเชอร์โนบิลเคยตั้งอยู่ที่นี่มันเหมือนกับเมืองปริยัติเลยจริงหรือเปล่าฮะ
อาจเกี่ยวกับเวทมนต์มั้งครับ
อือฮึ
<laughs>
มีข้อความบอกว่าคนที่เจ๋งที่สุดเคยอยู่ที่นี่ครับ มีแค่เก้าอี้เหลืออยู่ในห้องประชุมเหมือนในปริยัติของมีค่าถูกขโมยไปหมดเรียบร้อยแล้วครับ
ดูเหมือนพวกเขาจะเอาหนังเทียมจากเก้าอี้พวกนี้ไปใช้ตกแต่งภายในของรถยนต์
ชาวยูเครนที่เคยอยู่ที่นี่อาจจะเห็นภาพนี้ครับ และจำได้ว่าเป็นยังไงตอนที่มันสามารถใช้งานได้อยู่
ใช่ครับ
เคยมีเสียงหัวเราะของเด็กที่นี่แต่ตอนนี้เงียบสนิท มีเพียงข้อความที่เขียนบอกว่าที่นี่เคยเป็นศูนย์พักฟื้นของชาวยูเครนมาก่อนครับ
เพื่อนร่วมชาติของเราชาวยูเครนเขียนทั้งหมดนี้ เพราะอย่างนั้นเราจึงอยากให้คนจากประเทศของเราได้เห็นนะครับ
คนที่เขียนไว้คงดีใจที่ได้เห็นแบบนี้ครับจริงไหม ป่าเริ่มกินอาคารนี้ครับต้นไม้เริ่มขึ้นรอบๆรกมากเลย
ทะเล
พระเจ้า ที่นี่เคยสวยมากครับก่อนทุกอย่างจะถูกทำลายลงไป
เปรียบได้กับคิวบาครับ
มันน่าจะฟื้นฟูได้นะ เราอาจจะทำห้อง VIP ที่นี่ครับแล้วก็ให้คนเช่าจริงไหม เพราะการนั่งอยู่ที่ระเบียงนี้แล้วก็ถือแก้วกาแฟ ดูเหมือนความฝันมากๆเลยครับ
พอได้เห็นทั้งหมดนี้คุณจะรู้สึกเหมือนตัวเองอยู่ในพิพิธภัณฑ์ และได้เห็นทุกอย่างรถที่ผลิตในปี 1945 ที่ยังวิ่งอยู่บนถนนในคิวบาผู้คนทั้งหมดเกาะที่นี่ก็น่าสนใจเมืองที่นี่ก็น่าสนใจผู้คนที่นี่ก็น่าสนใจมากตอนนี้ผมบอกได้ว่าผู้คนในยูเครนมีชีวิตที่ดีมากเทียบกับชาวคิวบาชีวิตของคนคิวบาที่นี่ทั่วไปลำบากมากครับ
ทุกคนที่มีส่วนในการถ่ายทำครับสามารถเป็นตัวละครหลักได้เลยอ่ะผมให้คุณ เป็นช่างภาพไปเลยดีไหมฮะ โอเคนะ
ระวังหน่อยพวก
วันนี้โจรสลัดแล้วก็นักจับกุ้งแห่งแคริบเบียนพอแค่นี้ก่อนนะครับ โอ้ผมเหนื่อยแล้วฮะโอเคไหม ขอดูหน่อย ได้เยอะไหม